สาวคนนึงค่ะ เธอเนี่ยต้องไปงานราตรีนะคะ แล้วก็หาชุดถูกใจไม่ได้สักทีค่ะ บางทีเนี่ยช่วงนี้โอ้โหนักเรียนเหล่าก็คือกรูกันเข้าไปเช่าร้านแทบไม่มีชุดเช่าแล้วนะคะ ตัดสินใจค่ะจัดการตัดใส่เองเรียบร้อยเลยค่ะ เห็นผลงานแล้วเนี่ยร้องว้าวเลยนะคะ คนเนี่ยแห่ชมเพียบจริงๆค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจ แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาโพสต์คลิปลงใน TikTok เล่าเรื่องราวสุดอึ้งค่ะ เพราะว่าแฟนของเขาเนี่ยชวนไปงานราตรี แล้วก็เลือกชุดไม่ได้สักทีหาชุดเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจนะคะ สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจค่ะ ตัดชุดใส่ซะเองเลยนะคะ โดยผู้โพสต์ค่ะมีการระบุข้อความนะคะ บอกว่าในขณะที่คนอื่นเนี่ยลงคอนเทนต์เลือกชุดราตรีนั้นฉันจุดจุดจุดฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ระบุในคลิปนะคะ บอกว่าเมื่อแฟนชวนไปงานราตรี แต่ไม่เจอชุดที่ถูกใจไปชมคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะเธอก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ จะเห็นว่าสาวรายนี้เนี่ยเธอต้องไปงานราตรีใช่ไหมคะ หาชุดเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที ก็เลยตัดสินใจทำชุดราตรีใส่เองเลยค่ะ ตั้งแต่เลือกผ้า ตัดผ้า เย็บผ้า ตกแต่งชุดนะคะ เธอทำเองทุกขั้นตอนเลย สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมคะผลงานออกมาถึงกับร้องว้าวเลยนะคะ ราวกับชุดเจ้าหญิงเลยทีเดียวค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะ หลายคนเห็นแล้วก็หุยอึ้งในฝีมือของเธอค่ะ แล้วก็ชื่นชมเธอเป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงเข้ามาถามสนั่นเลยว่าเธอเนี่ยเป็นดีไซเนอร์หรือเปล่า เพราะว่าตัดชุดออกมาได้สวยมากเหมือนแบบไปเช่ามาเลยจริงๆอะนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็มีการเข้ามาตอบเหมือนกันนะคะ ว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นดีไซเนอร์แต่อย่างใดค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นทหารนะคะ เพราะว่าเธออยู่ช่างฝีมือทหาร ส่วนชุดที่เธอตัดออกมานั่นก็คือชุดที่ต้องใส่ไปร่วมงานราตรีกระบี่สั้นของโรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ ต้นสังกัดของแฟนหนุ่มนั่นเองค่ะ ผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วก็ขนลุกนะคะ เพราะว่าเก่งมากๆเลยคุณผู้ชม คือแบบ อลังการงานสร้างชุดสวยมากจริงๆค่ะ